นี่ หลินวานเอ๋อตกตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งที่อยู่ภายในร่างกายของคุณ ก็ต้องใช้พลังงานวิญญาณมากเช่นกัน ณ จุดนี้เธอเสริมด้วยความสับสนเล็กน้อยว่า แต่ถ้าสิ่งนี้อยู่ในร่างกายของคุณจริง ๆ และสามารถดูดซับพลังวิญญาณจากมันได้ ทำไมมันถึงไม่ดูดซับมันโดยตรงล่ะ ทำไมมันถึงต้องสร้างผนึกมือแบบพิเศษเพื่อดูดซับมัน และที่แปลกก็คือ มันสอนคุณถึงผนึกมือนี้ ราวกับว่ามันสามารถดูดซับมันได้โดยตรง แต่มันกลับบังคับให้คุณมอบมันให้กับมัน แปลกจริง ๆ เย่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เมื่อคิดแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นเลยสักนิด จู่ๆ หลินว่านเอ๋อก็นึกถึงเรื่องบางอย่างได้ แล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่า ท่านชายน้อย ท่านยังจำได้ไหมว่า ในช่วงแสงเหนือครั้งแรก แสงเหนือได้เปลี่ยนเป็นสวัสดิกะของพุทธศาสนาในตอนแรก แน่นอน ฉันจำได้ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ตอนนั้นฉันยังล้อเล่นด้วยว่า ถ้าคุณมองจากบนท้องฟ้า สวัสดิกะที่สะท้อนออกมาจะดูเหมือนสัญลักษณ์นาซีเลย หลินว่านเอ๋อกล่าวอย่างตื่นเต้น ดูเหมือนว่าไม่ว่าสิ่งใดหรือสิ่งใดที่อยู่ในตัวท่านชาย ย่อมเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา เพราะมันมาจากพุทธศาสนาจึงต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพุทธศาสนา เช่นเดียวกับพระภิกษุที่ขอทาน พวกเขาจะรับทานได้ก็ต่อเมื่อผู้ให้ทานให้เท่านั้น หากผู้ให้ทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล พวกเขาก็ยอมอดตายดีกว่ารับโดยไม่ขอ ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในตัวท่านชายก็เหมือนกัน แม้ว่ามันจะดูดซับพลังจิตจากร่างกายของท่านชายได้โดยตรง แต่กฎของพุทธศาสนาก็ห้ามไม่ให้ทำเช่นนั้น ดังนั้นจึงทำได้เพียงอ้อมค้อมให้ท่านชายเป็นผู้ให้ด้วยความสมัครใจเท่านั้น เย่ฉันบ่นว่า พวกเขาไม่ได้อธิบายตัวเลข สี่ ห้า และ หก ให้ฉันเข้าใจอย่างชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรก ทำให้ฉันสูญเสียพลังวิญญาณไปมากโดยไม่รู้ตัว นั่นดูไม่ยุติธรรมเลย หลินว่านเอ๋อพูดอย่างหมดหนทาง ท่านชายต้องการอะไรจากมันอีก มันพูดไม่ได้ สิ่งเดียวที่มันทำได้คือเปลี่ยนแสงเหนือเพื่อส่งข้อมูลให้ท่านชาย และมันไม่ได้แค่รับมันไปเฉยๆ เย่เฉินพยักหน้า นั่นเป็นเรื่องจริง หลินว่านเอ๋อถอนหายใจ ถ้ามันเป็นอย่างที่เราคาดเดากันจริงๆ สิ่งนี้ก็อาจจะมีวิญญาณ เย่เฉินพูดอย่างท้อแท้ ไม่ว่ามันจะมีพลังจิตวิญญาณหรือไม่ เราจะรู้ได้เมื่อเราได้ลอง หลังจากพูดอย่างนั้นแล้ว เขาก็หยิบเม็ดยาบำรุงชี่ออกมา และใส่เข้าปากอย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่ยาเม็ดเป่ยหยวนปล่อยพลังจิตวิญญาณที่พุ่งพล่านออกมาแล้ว เย่เฉินก็สงบลง แล้วเริ่มหมุนเวียนผนึกมือทั้งแปดอีกครั้ง เช่นเดียวกับตราประทับ มือตราประทับนี้ต้องอยู่ในลำดับที่ถูกต้องจึงจะมีประสิทธิภาพ วันนี้เขาใช้ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ แปด เจ็ด หก ห้า ซึ่งขัดจังหวะการสิ้นสุดของตราประทับจึงไม่มีผลใดๆ เมื่อเขาสร้างตราประทับสี่อันแรกอีกครั้ง เจดีย์สีทองในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง น่าเสียดายที่เย่เฉินไม่สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันได้ และเขาก็มองไม่เห็นรอยแตกลายด่างที่ปกคลุมร่างกายของมัน หากมองข้ามสัดส่วนของเจดีย์องค์นี้ไป เจดีย์องค์นี้ดูราวกับเป็นอาคารโบราณที่ผุพังไปตามกาลเวลา ดูค่อนข้างสั่นคลอนและใกล้จะพังทลาย หากตั้งอยู่ในวัดเก่าแก่ เจดีย์องค์นี้คงได้รับการเสริมกำลัง และอนุรักษ์ไว้เป็นโบราณวัตถุไปนานแล้ว เมื่อเจดีย์โผล่ขึ้นมา มันก็หยุดเล็กน้อย ดูเหมือนกังวลว่าเย่เฉินจะหลอกมันอีกครั้ง จึงหยุดโดยไม่รู้ตัวไปครู่หนึ่ง ทันทีหลังจากนั้น เมื่อเย่เฉินทำผนึกมือครบชุดอย่างถูกต้อง พลังจิตวิญญาณในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาก็พุ่งเข้าสู่เจดีย์ทันใดนั้น เจดีย์ก็เปล่งประกายแสงสีทองอร่าม รอยแตกนับไม่ถ้วนบนตัวเจดีย์ก็เริ่มซ่อมแซมตัวเองอย่างรวดเร็ว ขนาดโดยรวมของเจดีย์ก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม พลังวิญญาณของเย่เฉินก็มีจำกัดเช่นกัน หลังจากที่เจดีย์ดูดซับพลังวิญญาณในร่างกายของเขาไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังคงมีรอยแตกร้าวจำนวนมากบนเจดีย์ที่ไม่ได้รับการซ่อมแซม พลังวิญญาณของเย่เฉินหมดลงอย่างรวดเร็ว เหงื่อแตกพลัก เดิมทีเขาไม่กลัวความหนาวเลย แต่เมื่อลมหนาวพัดมา เขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่น อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ยังทำให้เขามีจิตใจแจ่มใสขึ้นด้วย เขามองขึ้นไปและจ้องมองแสงเหนือบนท้องฟ้าอย่างตั้งใจ หวังว่าสิ่งลึกลับนี้จะช่วยให้เขาได้รับคำตอบบางอย่าง ทันใดนั้น แสงออโรราที่แกว่งไกวอย่างรุนแรงบนท้องฟ้า ก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน จุดแสงที่ดูเหมือนอนุภาครวมตัวกันอย่างรวดเร็ว และมือหยักคู่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนอีกครั้ง